สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านคะยินดีต้อนรับสู่ช่องการพยากรณ์กิ่งไผ่พยากรณ์หรือ gingpaihoro นะคะวันนี้อาจารย์จะทำ pick a card นะคะในหัวข้อว่าเขาคนนี้ใช่คู่แท้ที่จะ ใช้ชีวิตร่วมกัน นะคะเขาคนนี้ใช่คู่แท้ที่จะใช้ชีวิตร่วมกันหรือเปล่านะคะค่ะท่านผู้ชมที่เข้ามาแล้วนะคะก็ทำการเลือกไพ่นะคะอาจารย์จะมีทั้งหมด3ชุดนะคะโดยใช้ไพ่รูน เป็นตัวเปิดดวงนะคะไพ่รูนใบที่1ของชุดนี้นะคะ แล้วก็นี่ก็เป็นไพ่รูน แล้วนี่ก็เป็นไพ่รูนนะคะโดยที่ กองไพ่ทารอตเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ท่านทำการเลือกเลยค่ะ1 2 3นะคะเลือกได้เลยนะคะว่าชอบอันไหนนะคะดีค่ะท่านผู้ชมที่เลือกไพ่ชุดที่1อักษรรูน ท่านได้ไพ่อักษรรูนใบ ความหมายนะคะไพ่ โอเทรานะคะอักษรรูนนะคะท่านจะเห็นเป็นอักษรรูนความหมายไพ่ใบนี้จะหมายถึง สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะหรือถ้าความรักหมายถึงท่านน่ะ จะได้เจอคนที่อยู่ทางไกลไม่ว่าจะอยู่คนละจังหวัดหรือคนละประเทศ นะแล้วก็ความรักท่านจะต้องไปเกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่นะฮะ ผู้หลักผู้ใหญ่ ก็มีโอกาสที่จะเข้าถึงผู้หลักผู้ใหญ่อะไรประมาณนี้คือในเรื่องของความรักของท่านเนี่ยจะต้องมีผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งฝ่าย เราและฝ่ายเขาอะนะคะ จะต้องเข้ามาเกี่ยวข้องเรามาดูลีลาไพ่นะคะว่าผู้ใหญ่ที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยหรือเกี่ยวข้องกับศาสนาด้วยนะ เป็นไปในทางไหนทิศทางไหนนะคะ อาจารย์ขอสับไพ่เพื่อเปิดดวงให้กับท่านที่เลือก ไพ่ชุดที่1กันนะคะว่าคนคนนี้นึกถึงคนนั้นเลยนะคะ คนนั้นของท่านผู้ชมเนี่ยจะใช่คู่แท้ที่จะมีโอกาสใช้ชีวิต ร่วมกันไหมนะคะ อาจารย์ขอเปิดไพ่10ใบก่อนเลยนะคะ ท่านได้ไพ่ชาริออตค่ะ ได้ไพ่10ถ้วย ได้ไพ่เดอะแฮงแมน ได้ไพ่10เหรียญ ได้ไพ่ Strength นะคะ ได้ไพ่ The Magician 10ไม้เท้า 9ไม้เท้า ไพ่ Judgment แล้วก็ไพ่1ไม้เท้าค่ะ โอเคค่ะจากไพ่ที่เปิดขึ้นมานะคะดวงของท่านที่เลือก ไพ่ชุดที่1นะคะอาจารย์มองว่า เมื่อกี้อาจารย์บอกว่าจะเป็นปัญหาเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่ และปรากฏว่าไพ่ตำแหน่งของท่านก็เป็นเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นประเด็นจริงๆด้วยเนาะมันมีไพ่ The Magician นะคะเป็นปัญหาเพราะฉะนั้น คนที่เลือกไพ่ชุดที่1เนี่ยถามว่าคนคนนี้ จะเป็นคู่ท่านได้ไหม มีโอกาสที่จะสมหวังใช้ชีวิตร่วมกันได้ไหมแน่นอนค่ะ ในเมื่อมีไพ่ถ้วยที่ดีเป็นไพ่ Family ขึ้นมาเห็นไหมคะครอบครัว นะคะสามีภรรยาแล้วก็ลูกมีลูก2คนแล้วมีสุนัขเลี้ยงอยู่หน้าบ้านเนาะไพ่ใบนี้สื่อถึงความสมบูรณ์ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ท่านและเขาคนนี้ นะคะมีโอกาสที่จะไปถึง การใช้ชีวิตคู่ เป็นครอบครัวมีลูกด้วยกันได้นะคะเพราะหมายเลข10ขึ้น2ใบนะคะมี10เหรียญด้วยและอยู่ตำแหน่งคนรักนะคะแบบนี้นะคะส่วน ตัวท่านเป็น Chariot เนี่ย ท่านก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างแบบว่าChariot และ Strength เป็นไพ่พื้นฐานดวงชะตาท่านจะเป็นคนที่ค่อนข้างแบบ เขาเรียกว่า active นะกระตือรือร้นขยัน ขยันทำมาหากินขยันทำงานและรักใครจะรักจริงทุ่มเทมากมายนะคะดูลักษณะไพ่10ไม้เห็นไหมคะเป็นคนที่ทุ่มเทเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงไม่ว่าจะเป็นรับผิดชอบในเรื่องของงานหรือรับผิดชอบในเรื่องของ สิ่งที่ตัวเองทำไปอย่างความรักถ้าท่านรักใครท่านก็ผูกพันยึดติดไม่ยอมแพ้ กับ โชคชะตาหรือไม่ยอมแพ้กับปัญหาอุปสรรคที่มันมีอยู่10ไม้เท้ากับ9ไม้เท้าคือปัญหาท่านเจอปัญหาโดยเฉพาะปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์ในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะเข้ามาเป็นประเด็นไม่ว่าผู้หลักผู้ใหญ่เขานะคะ The Magic กับ The Hangman หรือผู้หลักผู้ใหญ่ ทางคุณก็ได้นะที่อาจจะเป็นประเด็นปัญหาที่อาจจะไม่ค่อยเห็นด้วยหรือทางฝ่ายชายเขาอาจจะมีเกณฑ์ หาสมมุติว่าคุณเป็นดวงหญิงฝ่ายชายเขาอาจจะมีเกณฑ์แบบ เขาเรียกว่ามีที่ที่หมายปองให้ลูกเขาแล้วอะไรประมาณนี้ นะคะหรือถ้าเป็นฝ่ายคุณบางทีพ่อแม่คุณก็อาจจะ ไม่ค่อยเห็นด้วยกับคนที่เข้ามาตอนนี้ยังไม่ใช่สเปคยังไม่ใช่สิ่งที่เขาประทับใจอันนี้คือปัญหาที่เกิดขึ้นที่อาจารย์มองเห็นนะ แล้วถามว่าแล้วคนนี้ล่ะเป็นคู่ไหมเมื่อกี้อาจารย์บอกแล้วว่าหมายเลข10เหรียญกับ10ถ้วยนะคะเป็นไพ่ที่ดี10ไม้เท้าเป็นไพ่ที่เป็นปัญหาที่คุณจะต้องแก้ไขปัญหา มุ่งมั่นและฝ่าฟันไปนะคะมีโอกาสที่จะเป็นคู่แท้ นะคะเพราะมีไพ่ Judgment เป็นคู่กันตั้งแต่ อดีตชาติปางก่อนแต่เพียงแต่ว่าชีวิตรักของคุณไม่ค่อยจะราบรื่นนะคะไม่ค่อยจะราบรื่น เพราะว่ามันมีปัญหาเรื่องของผู้ใหญ่นี่แหละค่ะ บางท่านก็อาจจะเจอกันเพราะเรื่องของสังคมออนไลน์เนาะ การพูดคุยทางโซเชียลหรือบางคนก็เจอกันในเรื่องงานก็ได้ ไพ่หนึ่งไม้เท้าแต่ต่างคนต่างรักกันประทับใจในกันและกันได้นะคะ อาจารย์มองประมาณนั้นนะเดี๋ยวเรามาเปิดไพ่เพิ่มเติม นะคะคนคนนี้ เขาเป็นยังไงนะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณเขาเป็นยังไงอยู่ตอนนี้นะคะเราเปิดไพ่เพิ่มนะคะ เป็นไพ่สามเหรียญ เป็นไพ่แปดดาบ อาจารย์ว่าณตอนนี้เขาน่าจะเครียดในเรื่องของการทำมาหากินเนี่ย นะคะสามเหรียญแปดเหรียญขึ้นมาเพราะฉะนั้นเขาน่าจะ โฟกัสในเรื่องของการทำมาหากินนะคะแล้วก็มี Wheel of Fortune ขึ้นมานะคะ โฟกัสในเรื่องของการสร้างตัวเขาเองนั่นแหละให้มีความมั่นคงให้มีรายได้ที่ดีเพื่อหนึ่งให้ครอบครัวของเขา เห็นถึงการพัฒนา ในเรื่องของความรับผิดชอบ ทำให้เขามีโอกาสที่จะ เขาเรียกว่าอะไรมีครอบครัวโดยที่ผู้หลักผู้ใหญ่ที่บ้านเขาเห็นชอบหรือแม้กระทั่ง ถ้ามองอีกมุมหนึ่งก็คือเขาทำให้เขามีศักยภาพมีความน่าเชื่อถือ ทำให้ ฝ่ายพ่อแม่ทางคุณเห็นชอบในตัวเขาก็ได้ด้วยเพราะฉะนั้นตอนนี้ เขาอะกำลังมุ่งมั่นอย่างมากในการสร้างตัวเขาเองค่ะ ถามว่าเขาคิดถึงไหมคิดถึงแน่นอนค่ะ Wheel of เร็วๆนี้จะต้องมีการติดต่อกลับมานะติดต่อกลับมา หาคุณอย่างแน่นอนยังมั่นคงนะคะและมีโอกาสสมหวังเนาะ สำหรับคนที่ เลือกชุดที่หนึ่งนะอาจารย์มองว่า คุณเป็นคู่กันเป็นคู่แท้กันมีโอกาสสมหวังอย่างแน่นอนนะคะ โอเคค่ะขอจบการพยากรณ์สำหรับ คนที่เลือกชุดที่หนึ่งเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เลือกไพ่ชุดที่2นะคะเรามาเปิดดูไพ่รูนก่อนนะคะว่า คุณได้ไพ่ว่ายังไงนะคะ คุณได้ไพ่นะคะคุณดูหน้าไพ่เนาะแต่เขาจะมีอักษรรูนเหมือนเป็นลูกศรชี้ขึ้นข้างบนนะคะ ในไพ่ลักษณะหน้าไพ่จะเป็นเหมือนเรือ อยู่ท่ามกลางพายุ คลื่นทะเลที่แบบ ปั่นป่วนนะคะไพ่ใบนี้ นะคะ อักษรนะคะอ่านว่าชีวัสนะคะเป็นอุปสรรคปัญหาที่จะต้องฝ่าฟันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นความรักคุณก็อาจจะไม่ได้แปลว่าราบรื่นง่ายๆเนาะสำหรับกองนี้นะใครที่เลือกกองที่2เนี่ย จะต้องมุ่งมั่นและฝ่าฟันนะ ทีนี้เรามาดูภาพรวมของดวงคุณกับคนนี้จะเป็นคู่ชีวิต จะได้ลงเอยกันไหมเป็นคู่แท้ได้ลงเอยได้ใช้ชีวิตร่วมกันไหมคุณนึกถึงคนคนนี้ได้เลยนะคะ เขาจะเป็นคู่แท้ได้ใช้ชีวิต ร่วมกันกับคุณไหมอ่ะ ได้ไพ่ The Hangman ได้ไพ่นะคะ Temperance นะคะ ได้ไพ่9เหรียญ ไพ่8ดาบ ไพ่ The Emperor ราชินีเหรียญ The Magician ราชาเหรียญ10ถ้วย ไพ่ เด็กถือเหรียญนะคะ โอเคค่ะสำหรับท่านที่เลือก ชุดที่2แน่นอนค่ะอาจารย์มองภาพรวมก็มีอุปสรรคแต่เป็นอุปสรรคที่สามารถฟันฝ่าแล้วเป็นคู่แท้ได้นะ เพราะว่าตำแหน่งสุดท้ายคุณได้ไพ่10ถ้วยกับไพ่ เด็กถือเหรียญนะคะ อาจารย์จะแปลอย่างนี้นะคะสำหรับท่านที่เลือก ไพ่ได้ไพ่อักษรรูนเป็นไพ่ทิวัสนะคะอักษรลูกศรชี้ เรือที่อยู่ท่ามกลางคลื่นมรสุมนี่แหละค่ะเพราะฉะนั้นสำหรับท่านที่เลือกกองที่2เนี่ย ความรักท่านนะคะ8ดาบ แล้วท่านเป็น The Hangman แปลว่าต่างคนต่างมีปัญหานะต่างคนต่างอาจจะ ไม่ค่อยจะเข้าใจกันอยู่อาจจะรอการ ปรับอะไรหลายๆอย่างนะคะหนึ่ง ตัวท่านเอง นะคะ ตัวท่านเองเนี่ยอาจารย์มองท่าน มั่นใจอะไพ่ The Emperor ท่านมั่นใจว่าท่านเลือกเขาแล้ว เขาคือคนที่ใช่ คือคนที่ท่านเฝ้ารอคอยนะคะไพ่ The Hangman ท่านไม่ว่าจะเจอปัญหา หนักหนาสาหัสสากรรจ์ท่านก็พร้อมที่จะรอเลยอ่ะพร้อมที่จะปรับตัวเข้าหาเขานะพร้อมที่จะให้โอกาส ราชินีเหรียญกับเขา แม้ท่านจะเหงาจะเศร้าคิดถึงเขาโดดเดี่ยวซะเหลือเกิน เพราะเขาอาจจะมีใครบางคน10ถ้วย ที่เป็นสิ่งเก่าๆที่เขายังผูกพัน นะคะท่านรอให้เขา เป็นอิสระ นะคะเขาอาจจะมีรักเก่านะอาจารย์มองมีสัมพันธ์เก่าที่ ยัง ปลดล็อกตัวเองไม่ได้ไพ่8ดาบ ท่านอาจจะเจอกันตอนที่มันอาจจะดูว่ามาทีหลัง นะคะ ไอในเรื่องของความรักบางครั้งนะอาจารย์จะพูดเสมอนะความรักอ่ะมันมีหลายแบบ ความรักไม่ใช่ว่ามีแค่คนเดียว คนคนหนึ่งอ่ะมีความรักได้หลายครั้ง ถ้าเขาไม่ใช่เขาได้เป็นแค่คู่กรรมคู่วิบากกรรมที่จะมาชดใช้กัน เมื่อชดใช้กันหมด ก็ต้องจบกันไป แล้วก็ดำเนินชีวิตต่อไปจนกระทั่งวันหนึ่งท่านจะ เจอคู่แท้คู่บุญบารมีคู่ศีลเสมอกัน ที่จะได้ครองรักกัน ดูแลกันนะคะ ความรักสำคัญที่สุดคือ ความห่วงใยความผูกพันที่พร้อมที่จะร่วมทุกข์ร่วมสุขไปด้วยกันนั่นแหละ นะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์มองเลยว่าคุณนะก็เป็นคนหนึ่งที่ต้องการความรักที่จะต้องได้ครอบครอง ได้เป็นที่หนึ่งนะคะแล้วคุณก็รอได้ด้วยนะจากหน้าไพ่อาจารย์บอกคุณรอได้ ถึงแม้คนคนนั้นจะอยู่ในสภาวะที่เขาก็ทุกข์ทรมาน ที่ไม่ได้แก้ปัญหาตัวเอง ได้ง่ายๆนะคะไพ่แปดดาบเนี่ยคือเขาติดอยู่อะ เชือกมัดผ้าปิดตาเขามืดแปดด้านกับปัญหา นะคะ แม้กระทั่ง <coughs> ขอประทานโทษค่ะแม้กระทั่งราชาเหรียญขยายเนี่ย อาจจะเป็นเรื่องของสถานะทางสังคม คุณกับเขาก็อาจจะต่างกันก็ได้ นะคะไม่ว่าคุณอาจจะมีฐานะที่ มั่นคงกว่าเขาก็ได้ หรือเขาเอง เหนือกว่าคุณก็ได้มันเป็นเรื่องของความเหลื่อมล้ำทางสังคมทางชนชั้นอยู่ก็แปลงั้นได้ด้วยนะคะที่จะมองเห็นนะ แต่ The Magician คือการเอาชนะการได้เป็นหนึ่ง การได้เป็นหนึ่งเพราะฉะนั้นในเมื่อไพ่สรุปออกมาดีก็คือ Princess of Pentacles กับ10ถ้วย ซึ่งมันเป็นไพ่ Family อยู่แล้วเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นอาจารย์เลยมองว่าวิบากกรรม มันจำเป็นต้องชดใช้กัน จำเป็นต้องชดใช้กัน แล้วเมื่อวิบากกรรมนี้หมด คนนี้ก็จะกลายเป็นคู่บุญคู่แท้คู่บารมีคุณต่อไปได้แต่ กว่าคุณจะผ่านได้เนี่ย สาหัสนะไพ่ใบนี้บอกเลย เรือที่กำลังอยู่ท่ามกลางพายุ คลื่น ทะเลที่ท้องทะเลมันปั่นป่วนมันซัดกระหน่ำอย่างนั้นน่ะ คุณคิดดูสิว่าความรักคุณมัน แบบสาหัสนะอาจารย์มองนะตอนนี้จะเป็นอย่างนี้ทีนี้เรามาถามความรู้สึกเขาบ้าง คุณจะได้รู้ว่าตอนนี้เขาคิดยังไงกับคุณเขารู้สึก ยังไงกับคุณแล้วเขาก็จะจัดการยังไงด้วย เขามีไพ่เดทขึ้นมา ไพ่7เหรียญ ไพ่ราชาถ้วย ไพ่ Prince of Pentacles เจ้าชายเหรียญ ไพ่เดทเนี่ยมันแปลว่าตอนนี้เขาขอเวลานะคะ ขอนิ่งๆสักพักขอเวลาส่วนตัว ขอพื้นที่เลยล่ะอาจจะ ไม่ติดต่อกับคุณ ห่างหายไปสักพัก ขอเคลียร์ตัวเองขอจัดการนะคะไพ่7เหรียญเป็นภาพคุณ กำลังใช้เคียวเนี่ยตัดกิ่งต้นไม้ที่มัน ห้อยลงมาที่มันดูแล้วว่ามันเกะกะไม่เป็นระเบียบเพราะฉะนั้นถ้าแปลความหมายคือ คนคนนี้ขอพื้นที่ขอเวลาเคลียร์ขอเวลาจัดการกับปัญหาตัวเอง เมื่อเขาเป็นอิสระราชาถ้วย เมื่อเขาพร้อมทั้งเรื่องของ หัวใจเรื่องของความมั่นคง คนคนนี้ต้องการความพร้อมต้องการอะไรที่มันเคลียร์สมบูรณ์แบบจริงๆค่ะ เจ้าชายขี่ม้าเขาจะกลับมาหาคุณอย่างแน่นอน นะคะขอให้มั่นใจว่าเขายังมีคุณอยู่ในหัวใจนะคะเขาพร้อมที่จะฟันฝ่าอุปสรรคนะคะ ไปด้วยกันกับคุณนั่นแหละคุณก็อดทนเขาก็จะอดทนเพื่อเป้าหมาย นะคะ ลูกศรที่ชี้บนฟ้ามันคือเป้าหมายอยู่แล้ว นะคะเป้าหมายที่ เคยสัญญาอะไรกันไว้นะคะ เขาจะต้องทำได้อย่างแน่นอนนะคะก็ ขอให้ท่านที่เลือกชุดที่2จงรอ แม้จะ ล่าช้าแต่ก็รอแบบมีความหวังนะคะ โชคดีนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ ดีค่ะท่านผู้ชมที่เลือกไพ่ชุดที่3นะคะเรามาลุ้นนะคะว่า คุณได้ไพ่อักษรรูนอะไรนะคะ โอเคค่ะ อักษรรูนที่คุณได้สวยงาม เหลืองอลาม ไพ่ <laughs> ก็สีทองนะ อักษรรูนข้างในก็เป็นสีทอง สีทองผ่องอำไพเนาะ ก็ต้องบอกว่าเป็นลักษณะของความสมบูรณ์นะคะ ไพ่อักษร ถ้าจะเห็นอักษรรูน นะคะ อาจจะไม่ค่อยชัด กล้องไม่ได้ซูมด้วย เห็นนะคะ อ่านว่าอิงกุสนะคะ อันนี้มันแปลว่าความอุดมสมบูรณ์นะคะ ความมั่นคงนะคะ อาจารย์เห็นไพ่ใบนี้ก็นึกถึงไพ่ ทารอตคือไพ่สีไม้เท้าอ่ะนะคะมันมีลักษณะคล้ายๆกันนั่นแหละ คือความสมบูรณ์ คือความมั่นคง ความอบอุ่น อบอวลไปด้วยความสุขนะคะ ไพ่สมบูรณ์แบบ perfect นะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ โอเค ทีนี้เรามาดูว่าแล้วเขาคนเนี้ยของท่านเนี่ย เขาเป็นคู่แท้ที่จะใช้ชีวิตร่วมทุกข์ร่วมสุข กันเกิดขึ้น เหมือนดังไพ่อักษรรูนขึ้นไหมอ่ะ เรามาลุ้นกันนะคะ คุณจะเหมือนไพ่อิงกุสขึ้นมาไหม ดวงคุณกับเขาเลยนะคะ ได้ไพ่ Temperance นะคะ ได้ไพ่ราชาถ้วย ได้ไพ่หนึ่งไม้เท้านะคะ แล้วก็ได้ไพ่ เด็กถือเหรียญ5เหรียญ7ถ้วย Page of Cups 1เหรียญ6ถ้วย แล้วก็2เหรียญค่ะ ไพ่จะ อ่านประมาณนี้นะคะสำหรับท่านที่เลือก ได้อักษรรูนคำว่าอิงกุสนะ ความอุดมสมบูรณ์ไพ่ใบนี้ แต่ลีลาชีวิตระหว่างท่านกับเขาเนี่ยเขาจะเป็นคู่แท้ท่านได้ไหมมีโอกาสไหม นะคะ อาจารย์ก็มองว่ามีโอกาสแต่กว่าจะถึงตอนนั้นก็ไม่ได้ราบรื่นสักเท่าไหร่หรอกนะคะไพ่ Temperance นะคะมันจะต้องมีการปรับ เปลี่ยนหลายๆอย่างนะมีความพลัดพรากกันเกิดขึ้นก่อนนะคะไพ่5เหรียญ การสูญเสียการที่อาจจะ คุณอดทนนะ คนที่เลือกไพ่ ใบนี้อย่างน้อยอาจารย์ยังมองความสมบูรณ์ แม้ว่าอันนี้จะอยู่ท่ามกลางความโดดเดี่ยวเหมือนกันนะไพ่อิงกุสชุดนี้อย่าลืมว่า มีบ้านหลังหนึ่งอยู่ในพื้นที่สี่เหลี่ยมแต่ลายล้อมด้วย ป่าเขาภูเขา ไม่มีบ้านคนอื่นน่ะ เป็นลักษณะเหมือน โดดเดี่ยวความหมายนะคะ ถึงแม้ว่าสุดท้ายแล้วจะหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ได้เมื่อ ดวงชะตาเวียนมาบรรจบกันนะคะอาจารย์มองเพราะฉะนั้นดวงนี้จะต้องมีการพัดภาค นะคะการพัดภาคบางคนใช้ชีวิตร่วมกันคนที่อายุสูงวัยนะคะแล้วมาดูไพ่เนี่ยคุณอาจ จะแต่งหรือไม่แต่งก็ได้คุณอาจจะเคยใช้ชีวิตร่วมกันเสร็จแล้วมีการพัดภาคนะ5เหรียญการ เลิกลานะคะกันไปแยกย้ายชามบาลานซ์การใช้ชีวิตต่างคนต่างมี หนทางชีวิตของตัวเองที่จะดำเนินไปนะคะกับสิ่งใหม่ๆคุณก็มีใหม่เขาก็มีใหม่นะคะอาจารย์มองดวงนี้เป็นอย่างนั้นนะคะ แล้วสักวันหนึ่งต่อให้พวกคุณจะเลิกกันไปเป็น10 ปีก็แล้วแต่นะ มันแปลกนะ อาจารย์เห็นไพ่6เหรียญใบเนี้ย นะ6เหรียญคือการกลับมาหากันอีกครั้งหนึ่ง นะคะ2เหรียญนะคะเป็นสิ่งที่จะต้องมีโอกาสที่จะ พูดคุยกันกลับมาหากันนะคะ กลับมาได้เจอกันแต่แปลกอีกนั่นแหละ สำหรับคนที่เลือก ชุดที่3อาจารย์ไม่เห็นไพ่ที่พวกคุณได้ใช้ ชีวิตคู่กันจนตลอดรอดฝั่งต่อให้คุณมีโอกาสเวียนกลับมาเจอกันอีก คุณก็เหมือนเป็นคู่อุปถัมภ์ คู่ที่รักกันมากๆได้ใจแต่ไม่ได้ตัว เป็นคู่ความ ฝันจินตนาการที่แบบ โอ้ใช่เลยเขาเป็นสเปคเลยเขาเป็นสเปคของฉันเขาเป็นสเปคของผมเรารักเขามาก แต่เราไม่ได้ตัวไพ่ชุดนี้นะอาจารย์มองไม่ได้ตัวที่จะได้ใช้ชีวิตคู่ อยู่กันจนแก่เฒ่า นะคะ คุณจะชีวิตพลิกผันอยู่ดีนะ อาจจะต้องพลิกผันในการที่จะไปเจอคนใหม่อีก มันเหมือนเวียนเข้ามา แล้วก็ แยกออกไปอีก นะคะ มันเป็นสิ่งที่ เกิดความมั่นคงยากก็เหมือนไพ่ใบนี้ดูลักษณะการหมุนเหรียญ ยืนขาข้างเดียว นะคะ พยายามประคับประคองตัวเองเนี่ยความรักคุณจะเป็นเหมือนการ ลังเลเหมือนความไม่มั่นคงความไม่แน่ใจ กับคนคนนี้ ทั้งที่รักกันแต่ก็ไม่มั่นใจว่าถ้าอยู่กันไปมันจะอยู่ตลอดรอดฝั่งมันจะ เป็นอะไรไหม บางครั้งอยู่ใกล้กันก็เหมือนรักกันมากๆแต่บางครั้งก็เหมือนไม่เข้าใจกันก็มีแปลกมากเลยนะไพ่ชุดนี้ ความรู้สึกนะ นะคะบางครั้งก็อยากอยู่ใกล้ชิดแต่บางครั้งก็อยู่ใกล้มากๆก็เกิดความรำคาญหงุดหงิดก็มีแต่พอห่างไกลกันไปก็มีความคิดถึง คะนึงหาเลยแหละไพ่เด็กถือถ้วย เป็นแปลกๆนะสำหรับไพ่ชุดนี้เหมือนกับที่อาจารย์บอกล่ะค่ะรัก แต่โดดเดี่ยวอ่ะ ความหมายไพ่อิงกุสเนี่ย เดี๋ยวเรามารู้ ความรู้สึกเขาตอนนี้เลยคนคนนี้ของคุณเนี่ยเขารู้สึกยังไงแล้วเขาคิดจะ ทำยังไงต่อไปกับความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ซึ่งคุณก็อยากรู้ว่าเขาเป็นคู่แบบไหนแต่อาจารย์มองเป็นคู่ อุปถัมภ์คู่ช่วยเหลือกันแต่ไม่ได้ใช้ ชีวิตเป็นคู่อยู่กันแก่เฒ่าไม่เห็นเนาะเรามาดูความรู้สึกของเขาบ้าง เขาเป็นไพ่สามดาบน่าจะเครียดเลยเนี่ยเอามือกุมขมับเลย เป็นไพ่สตาร์ เป็นไพ่ราชินีถ้วยนะได้ไพ่นะ10 ดาบเนี่ย นะคะเขาคิดถึงเขาไม่รู้จะจัดการปัญหาอย่างไรเลยตอนเนี้ย นะเครียด นะเครียดมาก ไมเกรนขึ้นเลยล่ะไพ่ใบนี้นะคะ บางครั้งก็อยากจะจบ ให้มันจบไป10 ดาบทั้งที่ยังรักอะไรประมาณนี้เพราะยังมีราชินีด้วย ก็แปลว่าเขายังรักคุณอยู่แต่เขาก็อาจจะไม่ได้มี action ที่จะ ไปต่อค่ะเพราะเหมือนเขาเจอปัญหาเยอะ10 ดาบเขาก็เลยอยากจะ นิ่งและอยากหยุดความสัมพันธ์ชั่วระยะหนึ่งนะคะเพราะอาจารย์บอกแล้วดวงนี้มีโอกาสที่จะ กลับมาคบกลับมาคุยกันได้อีกแต่ไม่ได้บรรจบเป็นไพ่หมายเลข10ให้เห็น10ที่ดีไม่ใช่10ดาบนะคะเพราะ10ดาบมันคือการจบ10ที่ดีคือ10ถ้วย10เหรียญ นะคะหรือ10 Wheel of Fortune ซึ่งอยู่เนี่ย ไม่ขึ้นนะคะ แต่เป็นขึ้นในเรื่องของความรักความช่วยเหลือเกื้อกูลการอุปถัมภ์นะคะ ให้ใจแต่ไม่ได้ตัวกันแล้วกันไพ่ชุดนี้ที่อาจารย์มองเห็นนะอยู่ที่ บางครั้งอาจารย์จะบอกความรักคือการเสียสละที่ยิ่งใหญ่ ถ้าเราคิดได้ว่า เรารักเขา เราเห็นเขามีความสุขเราก็สุขด้วย ท่านจะได้ไม่ต้อง ทุกข์ทรมานมากมายเหมือนไพ่10ดาบ ที่ถูกแทงทะลุหลังแทงข้างหลังเนี่ยนะคะ อาจารย์ก็หวังว่าท่านจะ รักตัวเองและเข้มแข็งให้ได้ รักเขาไม่ได้แปลว่าให้เลิกรักเขารักเขาได้แต่ก็ให้รักตัวเองให้มากๆนะคะคนเราอยู่ได้ถึงแม้จะไม่ได้ใช้ชีวิตร่วมกัน นะคะอาจารย์แปลประมาณนี้นะอาจจะเศร้าไปนิดนึง สู้ๆนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ